ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านน็อคดาวน์มาฝากเพื่อนๆอีกหลังหนึ่งนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้เป็น บ้านน็อคดาวน์ทรงสามมุกดอกจิกนะคะ ค่ะ เสาบ้านก็จะเป็นเสากลมไม้แดงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูลักษณะการวางลอดก่อนนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ค่ะ ก็วางถี่เหมือนกัน กว่าความสูงของตัวบ้านนะคะ จะสูงอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ นะคะ ค่ะ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ จะตีแบบฝาเฟี้ยมนะคะ กระเบื้องก็มุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ แล้วก็ตกแต่งชายคาบ้านด้วยลายหยดน้ำนะคะ รอบๆตัวบ้านเลย ค่ะ บ้านหลังนี้ยังไม่ลงสีนะคะ ซึ่งยังเป็นไม้ดิบอยู่เลยนะคะ ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่งซุ้มบันไดนะคะ ขนาด สองคูณสาม เมตรนะคะ แล้วก็ หนึ่งระเบียงขนาด สองคูณสาม เมตรนะคะ ค่ะ หนึ่งห้องรับแขก แล้วก็ หนึ่งห้องนอน แล้วก็ หนึ่งห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะ เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ ทางบันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะมีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ ลูกกรงนะคะ ก็ฉลุลวดลายอย่างสวยงามนะคะ ค่ะ ตรงนี้เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ สองคูณสาม เมตรนะคะ ก็ซึ่งจะมีพนักพิงนะคะ จะเป็นรูปตัว แอล นะคะ ค่ะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะตีเป็นรูปดาวแปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะ ซึ่งก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ ประตูทางเข้านะคะ จะเป็นประตูสไลด์ปิดเปิดนะคะ ค่ะ ตรงนี้เมื่อขึ้นมาแล้วนะคะ จะเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือเพื่อนๆจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ ค่ะ ลักษณะการที่ตีฝ้าเพดานนะคะ จะตีเป็นสองหลุมเป็นรูปดาวนะคะ ค่ะ ซึ่งด้านในตัวหลุมก็จะตีแบบเข้าบางใบนะคะ ค่ะ เราเข้ามาอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประตูสไลด์ปิดเปิดเหมือนกัน ค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆจะทำเป็นห้องนอนหรือว่าห้องครัวก็ได้นะคะ ความกว้างของห้องนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ สองคูณสี่ เมตรนะคะ ค่ะ ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ ภายในห้องน้ำเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ สองคูณสอง เมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะคะ เพื่อทำให้ดูภายในห้องนี้ไม่ทึบนะคะ ค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ มี หนึ่ง ซุ้มบันได หนึ่ง ระเบียง หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ